บัดนี้มิตร เมืองแมนมองเห็นแล้วว่าพยานอันตรายทั้งหลายรุมล้อมตัวเขาเข้ามาหลายสายหลายทางแต่ก็มีจุดหมายอันเดียวกันคือสังหารเขาให้ดาวดิ้นไปจากโลกนี้ รายหนึ่งเข้ามาทางพ่อของแม่สาวแก้วกับรายนายช้อยนายเคลื่อนจะเป็นรายเดียวกันหรือไม่ก็ยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งแต่ทั้งสองรายปรารถนาอย่างเดียวกัน เขาจัดการกับสภาพภายในห้องให้เรียบร้อยได้อย่างเก่าแล้วเทเหล้าที่เต็มไปด้วยยาพิษขนาดสังหารทหารได้ครึ่งกองร้อยทิ้งแล้วตั้งต้นคิดว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับสายสองสายที่มุ่งเข้ามาสังหารเขา ในที่สุดเขาเห็นว่าเป็นการจำเป็นเสียแล้วที่ต้องเรียกร้องอีกสี่เสือของเขาคนใดคนหนึ่งหรือมากกว่าคนหนึ่งให้มาร่วมงานกับเขาในจำนวนทั้งหมดที่กำลังผาสุกอยู่ที่ปากพลีนครนายกนั้นมีเเสน สุรศักดิ์ปลิว ปานทองวิง ไกรลาศและกรด แก้วสามสีและมีนายสั้นบางหมุดเป็นสมุนห้อยท้ายเขาจึงมีงานที่จะทำต่อไปอีก 2-3 อย่างเพื่อคืบคลานเข้าสู่อำนาจมืดอันร้ายกาจที่ฝังตัวของมันเองอยู่ในวงการอันมืดมน ใครใน4หรือ6คนนั้นที่เขาต้องการ วิง ไกรลาศผู้พร้อมเสมอที่จะก่อเหตุการณ์ร้ายให้มันเกิดขึ้นไม่เลือกสถานที่และเวลา บางทีอาจเป็นกรด แก้วสามสีผู้มีสมองเฉียบแหลมในเล่ห์กลและวงการพนันสารพัดอย่าง ทันทีนั้นเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปนครนายกในวันรุ่งขึ้น แล้วการดาก็ก้าวเข้ามาในห้องของเขาราวกับนางไม้ผู้จำแลงแปลงกายได้สารพัดอย่างแต่คราวนี้ไม่มีสุราง ตายจริงเขาอุทานยังตกใจ นี่คุณกลับเข้ามาทำไมครับคุณการดา ยิ้มการดาหวานน่ารักและบริสุทธิ์จับใจ มีเรื่องต้องพูดกับลุงมิตรสิคะหล่อนตอบเสียงไพเราะ เขาไม่เข้าใจถึงความสับสนพันพัวที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับหญิงสาวคนนี้และสุรางเมื่อสักครู่นี้เองเขาคิดว่าสุรางคงตัดความจำเป็นที่ต้องเกี่ยวข้องกับเขาออกเสียสิ้นแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เข้าใจและไม่มีทางจะเข้าใจนอกจากรอฟังต่อไป มันดึกแล้วครับคุณหนู ช่างเถอะค่ะมันจะดึกยังไงไม่ใช่เรื่องที่หนูต้องเก็บเอามาคิดเลยลุงมิตรนั่งให้สบายสิคะนั่นไงคะเหล้าหนูเข้าใจเหมือนกันนะคะว่าผู้ชายแบบลุงมิตรเต็มไปด้วยเรื่องผจญภัยแล้วก็เหล้านิดหน่อย <laughs> มิตรหัวเราะออกมาอย่างรู้สึกขบขันจริงๆเขาเลื่อนเก้าอี้ให้การด่าตัวเองเดินไปรินเหล้าปากก็พูดไปว่าแล้วทำไมไม่กลับไปนอนเสียทำอะไรหรือคิดอะไรในทางที่ดีงามเหมือนคุณสุรางท่าน ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยประกายอันประหลาดเมื่อจ้องอยู่ที่ร่างของเขาขณะที่ยืนหันหลังให้เมื่อเขาหันกลับมาการดาจึงพูดขึ้น หนูรู้เหมือนกันเรื่องนี้คงกระเทือนใจลุงมิตรอยู่มีความจริงอยู่อย่างหนึ่งลุงมิตรขาความจริงนี้ยากยิ่งจะเป็นอื่นไปได้คือน้ำใจคุณสุรางขอให้ลุงมิตรเชื่ออย่างที่หนูได้บอกเถิดว่าใจจริงของคนคนนั้นแม้แต่มดก็ฆ่าไม่ได้แต่กิริยาท่าทางของเธอความเคร่งความสง่าอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างในตัวเธอเป็นความลับของคนอื่นความลับก็คือยากยิ่งที่จะอ่านความรู้สึกเธอออกเขาจะไม่ยอมเข้าใจอะไรทั้งหมดในโลกนี้นอกจากสิ่งที่เขาได้เห็น หนูเองได้พยายามปรับความเข้าใจกับเธอว่าลุงมิตรไม่ใช่คนบ้าบิ่นไม่ใช่คนใจคอหยาบช้าแต่ลุงมิตรเป็นผู้ชายอีกแบบหนึ่งที่เต็มไปด้วยความจริงจังต่อเหตุการณ์ทุกชนิดที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ทำไมคุณถึงรู้คุณหนู คนอย่างลุงมิตรเหมือนพ่อหนูการดาตอบซื่อๆแล้วเดี๋ยวนี้ท่านอยู่ที่ไหนครับ ตายแม่ตายหนูกำพร้าพ่อแม่มาหลายปีแล้วพ่อไม่ผิดกับลุงมิตรเลยเรื่องที่พ่อควรอธิบายเพื่อจะให้แม่เข้าใจเพราะแม่เป็นคนใจอ่อนพ่อกลับไม่อธิบายเพราะพ่อเห็นว่าเป็นเรื่องไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเป็นเรื่องที่อธิบายอย่างไรผู้หญิงก็ไม่เข้าใจ คุณหนูเป็นอิสระพงษ์หรือเปล่าครับแม่หนูเป็นแต่พ่อไม่ใช่หนูเป็นอิสระพงษ์ทางเลือดของแม่หนูเลยต้องใช้นามสกุลทวยเทพแม่ของหนูเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณแม่คุณสุราง มิตรเมืองแมนก้มหน้าลงมองดูพื้นกระดานห้องครู่หนึ่งก็เปลี่ยนเรื่องแล้วถามใหม่ว่า คุณสุรางว่าอะไรผมบ้างคนคนนั้นไม่พูดอะไรมากกว่า 3-4 คำพูดแล้วก็แล้วไปตั้งแต่ออกจากห้องคุณเธอไม่พูดอะไรอีกเลยนอกจากคำเดียวเท่านั้นว่าเธอเองอาจยุ่งเรื่องคนอื่นมากเกินไปแต่หนูจะไม่ยอมนอนเลยคืนนี้หากไม่ได้ปรับความเข้าใจกับลุงมิตรเสียก่อนผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดผมเข้าใจดีว่าจิตใจคุณนายของผมเป็นอย่างไร การดาหัวเราะพร้อมตวัดหางตาค้อนลุงมิตรเหมือนพ่อไม่ผิดเลยผู้ชายให้เก่งแสนเก่งต้องงอนต้องใจน้อยเจ็บใจที่เจตนาดีแต่ไม่มีใครเห็น บรรยากาศในห้องนั้นจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของมิตรเมืองแมนและความน่าเอ็นดูของการดาที่จับความรู้สึกของเขา ย่อหนูเหรอคะเปล่าผมชอบที่คุณหนูพูดอะไรตรงๆ เหรอคะหนูเป็นคนอย่างนั้นเองเด็กผู้หญิงพูดอะไรตรงไปตรงมามากนะก็ไม่ดีนะคะลุงมิตรขาเรื่องที่คุณสุรางพูดน่ะลืมมันเถอะค่ะลุงมิตรต้องให้อภัยเด็ดขาดเลยผู้หญิงเนี่ยเสมอชั่วชีวิตของลุงมิตรก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะหนูส่งคุณสุรางกลับบ้านแล้วย้อนกลับมาอีกก็ได้ยินไอ้หมอนั่นมาสารภาพนี่เองทำให้หนูเห็นว่าลุงมิตรถูก 100% เลยคุณสุรางเข้าใจผิดเพราะเมตตาของเธอมากไปสักหน่อยลุงมิตรต้องลืมให้ได้นะคะดูสิคะเรามีกัน2คนเท่านั้นคุณน้าของเราก็รีบตาแหกจะกลับให้ได้เหลือ2คนจริงๆเดี๋ยวนี้เราชักรู้อะไรขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะทำไมเขาถึงคิดฆ่าเรานั่นเป็นเรื่องที่ควรรู้มาตั้งนานแล้วครับ เหรอคะลุงมิตรหนูนี่เป็นคนยังไงก็ไม่รู้มันเชื่อใจตัวเองเหลือเกินว่าเวลานี้เราควรพึ่งลุงมิตรมากกว่าใครคุณสุเทพคุณทนายความอะไรนั้นหนูว่าใช้การไม่ได้ทั้งสิ้นงั้นเหรอครับมิตรยิ้มแต่ความคิดความเห็นอะไรของคุณเนี่ยอย่าได้เอ่ยปากออกไปเป็นอันขาดจะเดือดร้อนอีกก็ทุกวันนี้ไม่ได้เดือดร้อนหรอกเหรอคะคุณสุรางของเราอยากกลับไปอยู่ปากใต้เสียเหลือเกินแล้วเธอว่าอย่างไรครับเธอว่าคนอย่างเราไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรเป็นเศรษฐีหรืออะไรมันก็อยู่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะที่หนูมาหาลุงมิตรวันนี้และค่อนข้างดึกเพื่อขอร้องว่าลุงมิตรอย่าเอาคำพูดของพี่สาวมาเป็นอารมณ์นะคะอย่าทอดทิ้งเรานะคะหนูแน่ใจว่าหากไม่มีลุงมิตรอีกคนหนึ่งเราสองคนพี่น้องอยู่สู้กับคนพวกนั้นเรารู้ดีว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับเราเลยนับวันมีแต่แพ้แต่จำเป็นเหรอคะที่เราต้องแพ้คนพาล จากนั้นอีกไม่นานเขาก็พาหล่อนไปส่งที่บ้านพร้อมกับเริ่มรู้สึกว่าการด่าแม้จะเป็นเด็กกว่าสุรางแต่บางทีอาจฉลาดกว่าอ่อนหวานกว่ารู้การอันควรไม่ควรกว่าพี่สาว เขาออกจากบ้านไปก่อนเช้าตรู่ก่อนเที่ยงวันนั้นเขาก็ลงไปยืนที่ปากทางเข้าอำเภอปากพลี มิตรเมืองแมนเต็มไปด้วยความอบอุ่นอีกวาระหนึ่งไม่ใช่ว่าปากพลีจะเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมของเขาหากแต่ว่ามันเป็นถิ่นฐานที่รวมมิตรสหายทั้งหมดของเขาไว้ ทุกคนสิ้นไปจากความห่วงใยของเขาไม่เหมือนแต่ก่อนซึ่งกระจัดพลัดพรายจากกันและแต่ละคนก็ล้วนแต่มีปมด้อยประจำตัวซึ่งถ้ารวมกันเข้าเมื่อไหร่ก็พอจะเหนี่ยวรั้งกันได้ มันจำเป็นเหลือเกินเขาพูดกับตัวเองท่ามกลางแสงแดดก่อนเที่ยงวันนั้นที่จะต้องเรียกร้องคนเหล่านี้ไปการศึก ศึกนี้มันเหลือกำลังจริงๆ เขากวาดสายตามองซ้ายมองขวาทันใดนั้นเองเขาเห็นชายล่ำสันสูงราวกับยักษ์ปากลั่นคนหนึ่งเพ่นพรวดออกมาจากร้านขายเหล้าเหมือนกำลังหนีใครมามิตรเมืองแมนถอยหลังหลบเข้าไปเสียตอนหลังแผงลอยหลังคาจากค่ำคลาตรงมุมทางเลี้ยวเพื่อรอดูเหตุการณ์ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเพราะคนที่เพ่นออกมาจากร้านนั้นคือวิง ไกรลาศ เขาเกือบต้องหันหัวเราะออกมาให้มันคับถนนเมื่อเห็นหญิงสาวร่างกายกระจ้อยร่อยคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูรูปร่างกระทัดรัดสมส่วนถือฟืนขนาดย่อมพอมือของหล่อนและพอจะแบะหัวในยักษ์ไกรลาศคนนั้นได้ถลันตามลงมา กินเหล้ากลางวันใครว่าเสียงแม่หนูน้อยน่ารักคนนั้นว่ากินแล้วยังพานกระทบคนนั้นทีกระทบคนนี้ทีใหญ่นักเหรอมาสู้กับอีต้อยคนนี้มาตัวต่อตัว มันเป็นเรื่องประหลาดและคนขบขันพอใช้ที่ยักษ์ไกรลาศของเขายกมือท่วมหัวปากร้อง ต้อยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดป่าไม่ได้กระทบใครเลยหน่อยป่าเป็นเตี่ยกูเหรอเสียงแม่สาวต้อยร้องถามสีหน้าบอกชัดว่าความโกรธเกือบไม่มีเหลืออยู่ในขณะที่พยายามกั้นหัวเราะอย่างสุดความสามารถ ตัวคนเดียวกินสับปะรด5ลูกเหล้า3ขวดก๋วยเตี๋ยว6ชามไม่มีใครว่าเลยกินอย่างไม่ต้องอับอายใครเขาเลยแล้วเขาจะไม่หัวเราะแต่ดันไปพานเขาอีกเอาหนี้เก่ามาเชียวนะอย่าหนีนะ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็มิตรเมืองแมนรำพึงกับตัวเอง แม่สาวต้อยคนนี้แหละเห็นจะเป็นนางเอกไอ้ยักษ์สาเราเป็นแน่แท้แล้วเขาก็ร้องออกไปว่า นี่แน่แม่หนูต้อยฉันจะชกหน้าไอ้ยักษ์คนนั้นให้คว่ำไปเลยถ้าเขาไม่ใช้หนี้เธอ แม่สาวต้อยหันขวับเหมือนสะดุ้งปากอันกว้างของเขาแยกออกพร้อมเสียงลั่นสนั่นฟ้ากึกก้อง มิตรเมืองแมน มิตรเดินเข้าไปพร้อมกับเขาแล่นถลาฝุ่นตลบเข้ามาวิ่งตรงมากอดร่างของมิตรไว้แน่นปากก็ร้องแม่โว้ยแม่โว้ยพระเอกรูปหล่อกูมาแล้วโว้ยแม่โว้ย พวกที่อยู่ในร้านพากันยกขโยงออกมาดูบางคนไม่รู้จักแต่บางคนก็รู้ว่าเขาเป็นใคร เจ้าของร้านขายของพยักหน้าให้กับคนในร้านที่รุมกันถามว่าใครคือคนที่วิงไกรลาศกำลังกอดราวกับเป็นคู่รักกันมานาน ก็เมื่อคราวนั้นยังไงเล่าที่ประหลัดแก้วทำสงครามกับห้าเสือร้ายรวมถึงแสนสุรศักดิ์ด้วยแล้วพวกเราเรียกมันว่าศึก5เสือเขาเป็นเสือตัวหนึ่งและเขาเป็นผู้ต่อกรกับฟ้อนแห่งประจันตคามอย่างชนิดท่วมเลือดเขาเล็กกว่าฟ้อนชนิดบังมิตรแต่เขาก็ได้พิสูจน์ตรงหน้าร้านนี่แหละว่าฟ้อนแห่งประจันตคามทำอะไรเขาไม่ได้เขาบาดเจ็บสาหัสเท่าไอ้ฟ้อนนะต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มเหมือนกันเขาชกกันดีกว่าเอามีดฉอกกันอีกจำไม่ได้เหรอพวกพ้องมิตรเมืองแมนแสนสุรศักดิ์วิ่งไกลลาดไอ้ซียินกุ้ยนั่นแล้วก็ไอ้กระลอกกรดแก้วสามสีและไอ้ลิงสแหมปลิวปานทองยังไงเล่า แม่สาวต้อยพอมองเห็นหน้ามิตรเมืองแมนยิ้มเพลก็อายโยนท่อนฟืนทิ้งพอหล่อนยิ้มรอยบุ๋มลักยิ้มก็เปิดขึ้นที่กระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง หล่อนเป็นสาวร่างเล็กผิวไม่ขาวผ่องแต่ไม่คล้ำพุ่มพวงทรงอกแม้จะเห็นเด่นชัดแต่ก็ไม่ได้พุ่งผาดผงาดอย่างเคยมือหรือเจริญตามการแตะต้องของมือชายเอวเล็กเอวบางไหล่ลาดและกลมมิตรเมืองแมนไม่เคยเห็นหล่อนมาก่อนเลย ไม่ว่าที่ไหนมิตรเมืองแมนกล่าวไม่มีวันเสียละที่เกลอของฉันคนนี้จะไปเที่ยวเป็นหนี้ใครเขาเขาจุทั้งเหล้าทั้งแก้มเพื่อนพ้องเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาเคยกินข้าวผัดถึง8ห่อกาแฟดำเย็นอีก6แก้วแล้วยังกินปลาท่องโกจิ้มนมอีก6คู่เขาไม่เคยรวยเพราะเหตุนี้เองเขาเป็นหนี้แม่ต้อยเท่าไหร่คิดบัญชีมาฉันจ่ายให้เอง เห็นไหมเสียงวิ่งร้องขึ้นฉันบอกต้อยตั้งนานแล้วเพื่อนฉันคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่ทีหนึ่งวันหนึ่งเขาต้องมาที่นี่แล้วไก่เงินแค่นั้นมันจะสักเท่าไหร่เชียว ต้อยคอนมิดแต่หน้าของหล่อนยิ้มละไม คนอะไรไม่รู้นี่คะมาหลอกหนูทุกวันอย่างเมื่อวานเอาจุกแก้วขวดน้ำมาเน็ตมาหลอกว่าเป็นโคตรเพชรยังไม่ได้เจรไนใครแต่งงานด้วยเขาจะให้ตาแก่ยายแก่ที่นั่งตรงร้านเล็กนั่นเชื่อกันหมดเลยกระทั่งลูกไอ้ตึงมันบอกว่าขอซื้อมันมา50 ตังค์เสียงคนในร้านฮากันตึงแต่เสียงนั้นไม่ได้มีความหมายเกี่ยวกับการเยาะเย้ยเสียแต่ว่าเป็นเรื่องน่าขันจริงๆแม้แต่มิตรเองก็อดหัวเราะไม่ได้สนุก เขาว่าแล้วค้อนแม่สาวต้อย เมื่อมิตรเมืองแมนเดินเข้าไปหาเจ้าของร้านพร้อมทำท่าดึงซองหนังจากกระเป๋าหลังเจ้าของร้านผู้อารมณ์เย็นเหมือนน้ำแข็งก็สั่นหน้าไม่มีอะไรหรอกครับคุณวิ่งมาที่นี่ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนอะไรโลกขี้เล่นของแกเป็นที่รักใคร่ชอบพอของคนทั้งหมดนี่แหละครับแทบทุกวันแกต้องมีเรื่องสนุกมาเล่นไม่ว่าเด็กคนแก่ผมไม่เคยคิดว่าแกเป็นหนี้เป็นสินอะไรครับเมื่อคราวผมซ่อมหลังคาบ้านก็คุณวิงเนี่ยมาทำคนเดียวเสร็จหมดแกเป็นคนสนุกแล้วพวกที่นี่ก็ไม่ลืมว่าแกเป็นคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคนหนึ่งในคราวรบกับประหลัดแก้วเมื่อไม่นานมานี้เองช่างเถอะครับ แม่สาวต้อยนั่นใครกัน อ๋อ หลานภรรยาผมครับแม่เขาตายไปเรียนเย็บปักถักร้อยที่กรุงเทพกับญาติผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งภรรยาผมเห็นว่ากรุงเทพมันไม่วิเศษอะไรสำหรับลูกหลานคนนครนายกก็เลยไปรับตัวมาเสียเด็กอีกเหมือนกันครับนั่นแหละครับที่เป็นคู่ปรับของคุณวิงบ่ายๆสักหน่อยสิครับพอคุณกรดมาอีกคนหนึ่งทีนี้สนุกยิ่งกว่าร้านไหนหมดไม่เว้นหรอกครับบางทีก็มากันหมดผมยังถามถึงคุณเลยทราบหรือเปล่าครับพอแสนกำลังซื้อแท็กเตอร์อีกคันหนึ่งแล้วปีนี้คงอยู่ตัวปีหน้าแล้วครับเห็นจะไปกันยกใหญ่ไอ้แท็กเตอร์คันนั้นคงช่วยเพื่อนนาแถบนี้สบายขึ้น มิตรเมืองแมนถอนใจยาวยังอิ่มเอิบไปด้วยความผาสุกความเจริญงอกงามของแสนสุรศักดิ์คนเดียวหมายความถึงเพื่อนอีกหลายคนที่ไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐาน ฉันยังมีงานมากมายก่ายกองที่กรุงเทพเขาบอกเจ้าของร้านแต่เมื่องานเหล่านั้นเสร็จฉันคงมาที่นี่และคงอยู่ที่นี่กับพวกพ้องทุกคนผมเองก็คิดอย่างนั้นผมยังพูดกับพ่อครูยศเขาเลยว่า5คนที่รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องยังไงยังไงก็ต้องมารวมกันอยู่จนได้เห็นจะเป็นจริงอย่างว่าล่ะครับ มิตรเมืองแมนพาไปหาเกลอของเขาที่นั่งอยู่บนม้าฟังการอบรมของแม่สาวต้อยอย่างสงบสติอารมณ์ มีลอตเตอรี่ใบเดียวคุยวันละหลายร้อยหนค่ะคุณแม่สาวต้อยรายงานไม่ช้าเขาอาจจะถูกจริงๆวิงถ้านายไม่มีอะไรผูกพันแล้วก็ฉันมาคราวนี้อยากเอานายกับกรดไปด้วยสักพักหนึ่ง วิงไกลลาดมองหน้าเกลอเขายังไม่แน่ใจแวบหนึ่งเขาชำเลืองผ่านใบหน้าสาวต้อยไปอย่างรวดเร็วจริงเหรอ แน่นอนที่สุดฉันไม่เคยพูดเล่นไม่ใช่เหรอวิง โดยปราศจากการใคร่ครวญหรืออิดออดอย่างใดเลยเขาตกลงทันที ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็ไม่มีอะไรขัดขวางต่อให้มันเป็นน้ำต่อให้มันเป็นไฟมา ตอนนี้เองที่มิตรเหลือบไปมองหน้าต้อยอย่างรวดเร็วสีหน้าของสาวน้อยเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ถนัดชัดเจน วิ่งไปคราวนี้อาจเป็นเรื่องใหญ่แต่ถึงอย่างไรเมื่อเสร็จศึกแล้วเราก็กลับมาที่นี่พร้อมกันพร้อมกับฉันเขาจับตามองหน้าวิงแม้สีหน้าเขาจะผิดแผกไปบ้างแต่เสียงเขาเข้มแข็งยิ่งนัก ไม่มีอะไรขัดข้องไม่ว่าฉันไอ้กรดหรือแม้แต่แสนแต่ทำไมไม่ให้พวกเราไปหมด ฉันต้องการเพียง2คนเท่านั้นนี่วิงก็แต่นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราค่อยคิดกันใหม่บางทีนายอาจไม่ต้องไปก็ได้อ้าวมันจะยังไงอยู่ เออนะนี่นายจะรออะไรหากว่าไม่มีอะไรทำเข้าบ้านกันเถอะอย่างช้าที่สุดฉันอาจนอนค้างที่นี่คืนวันนี้หรือไม่ก็กลับมันวันนี้เลยถ้ารู้เรื่อง วิงลุกขึ้นยืนกรดแก้วสามสีโผล่ออกมาเขาหอบบางอย่างเข้ามาอย่างพลุงพลังพอดี พอเขาเห็นหน้ามิตรก็ทำท่าจะทิ้งของพลุงพลังเหล่านั้นแต่ก่อนที่จะทิ้งวิงก็ถลันเข้าไปรวบไว้เสียก่อนนั่นอะไรของแกกรด เดี๋ยวนี้ไอ้กรดหากินทางดักนกขายหน้านี้นกกวักเยอะชิบหายเลยมันขายได้วันหลายสิบบาทวันอาทิตย์อย่างนี้แล้วก็เหมากันจมเลยวิงตอบแทนกรดแก้วสามสีทำท่าเหมือนว่ามิตรเมืองแมนตายไปนานแล้วกลับมาเกิดใหม่หรือไม่ก็เข้ามาในความฝัน มันยังไงกันไปยังไงวะมิตรนี่พร้อมจะกลับมาอยู่กับเราเหรอ เปล่า วิงไกลล่าตอบแทน เขาจะมาเอาเราไปทำสงครามต่างหาก ดีดีทีเดียว กรดลูบข้อมือทั้งสองของเขา นี่ก็เหมือนว่ามิตรเมืองแมนมาชวนพวกเราไปตากอากาศยังไงเราวิงว่าแต่แกเถอะแกจะไปรอดหรอวะ มิตรหันควับมาสังเกตสีหน้าของวิงไกลลาดทันทีแม้ยักษ์ใหญ่จะเป็นคนสำราญเท่ากับแสวงหาเรื่องทะเลาะวิวาทและเป็นที่รู้กันในหมู่เพื่อนฝูงว่าเขาเป็นคนใจอ่อนสำหรับหญิงสาวและสวยแม้กระทั่งเป็นนางนกลาตรีแต่เฉพาะเรื่องนี้สีหน้าเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีรอยความอาลัยทั้งที่แม่สาวน้อยร่างกระจ้อยร่อยผู้น่ารักจะเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนนางผีเสื้อทั้งหลายก็ตาม มีอะไรที่ทำให้อัวไปไม่ได้ เขาพูดยังไม่พอใจ มิตรไม่ใช่เพื่อนร่วมเป็นร่วมตายเราเหรอ วิงจัดการฝากนกที่มัดเป็นพวงไว้กับเจ้าของร้านเพื่อให้ช่วยขายแล้วทั้งสามก็เดินเลียงหน้ากระดานตรงไปยังบ้านของแสนสุรศักดิ์ วันนั้นเป็นวันที่ชีวิตของทุกคนประสบความร่าเริงอย่างสุดขีดในการที่มิตรกลับมาและแม้จะกลับมาอยู่ร่วมกันเพียงชั่วคืนเดียวก็ตาม ตอนเย็นแม่สาวต้อยหิ้วหม้อขนาดกลางสีเขียวมาที่บ้านแสนกรดเป็นคนเห็นก่อนตั้งแต่หล่อนเลี้ยวเข้าทางบ้านก็สะกิดวิงลงไปต้อนรับแม่เสือแกหน่อยวิงแล้วเล่าแจ้งแถลงไขให้แม่เจ้าประคุณทราบด้วยว่าแกจำใจต้องจากดวงสมรไปพักหนึ่งแม้ชาตินี้ไม่ตายจะได้พบกัน วิงสลัดหน้าไปทางหนึ่งแล้วลงไปข้างล่างอย่างเร่งร้อน เด็กคนนั้นน่าเอ็นดูดีอยู่หรอกมิตรเอ่ยขึ้นเป็นเด็กดีไม่ใช่เหรอแสน เด็กดีมากเรื่องความประพฤติไม่ได้ยินว่าเสียหายอะไรดูท่าทางเขาชอบกัน มันพิลึกนะเว้ย ปลิว ปานทองเอ่ยแล้วยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะ <laughs> ไอ้วิงอย่างกับยักษ์ปักหลั่นแล้วแม่หนูต่อยกับตัวออกเล็กฉันไม่เข้าใจเลยนะไม่เด็กคนนั้นชอบไอ้วิงวะ ไอ้ฉันเหรอกรดปารบ ก็จัดอยู่ในพวกหล่อพอใช้ได้นะเว้ยแล้วก็เคยจีบเขาอยู่แต่ไอ้วิงหน้าเป๋อเหลอประจบนั่นประจบนี่เขาหน่อยเดียวแม่ต้อยก็ทิ้งพวงมาลัยให้มันฉับไปฉันเลยอดแดกตามระเบียบสงสัยอย่างที่ปลิวมันว่าวะมันผิดส่วนกันละมั้งเฮ้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะหรอกเขาคงไม่ได้เกิดชอบพอกันด้วยเรื่องรูปร่างละมั้งแสนออกความเห็น พวกเราก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอการใดที่ผู้หญิงร่วมอยู่ด้วยการนั้นเจ้าวิงเป็นคนขยันและอาสายังไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยอย่าว่าแต่เด็กต้อยจะรักเลยที่ลำปางแก่เกือบคราวแม่ยังจะให้วิงเป็นผัวจำไม่ได้เหรอ ทุกคนพากันหัวเราะคลืนเมื่อต่างนึกถึงชีวิตที่ได้ร่วมกันผจญภัยที่ลำปางที่มีอยู่ตอนหนึ่งมีแม่ม่ายวัย40 ปีเศษพยายามจะพันพัวกับเขาโดยที่วิงเอาอกเอาใจหวังจะให้แกรักเขาอย่างลูกเขย ขณะที่ทุกคนดูสนุกแต่วิงไกลลาดรู้สึกว่าเขาประสบความกระอักกระอ่วนอย่างยิ่ง ในหม้อเขียวใบนั้นคือแกงเผ็ดนกกระจาบ ลุงบอกให้ทำต้อยบอก ลุงว่าคุณมิตรมาที่นี่วันนี้คงมีการเลี้ยงดูปูเสื่อกันพี่วิงเอาขึ้นไปให้เถอะ ต้อยไม่ขึ้นข้างบนเหรอ อย่าเลยคนพลุกพล่านนักแล้วที่คุณมิตรแกพูดว่าแกจะเอาพี่วิงไปด้วยแกพูดจริงหรือพูดเล่น ฉันเชื่อว่าคงจะจริง แล้วพี่วิงเราอยากไปไหมหรือยังอยากเที่ยวอยากบินเหมือนนกอย่างที่เคยพูดไว้ ฉันเคยแต่พูดเล่นต้อยและตั้งแต่ฉันรักต้อยต้อยได้ยินฉันพูดหรือเปล่าว่าฉันอยากบินเป็นนกอีกต่อไป อย่ามาพูดหน่อยเลยหล่อนสะบัดหน้าอย่างงอนๆเรื่องรักคำเดียวก็รักสองคำก็รักเบื่อเบื่อที่สุดรู้ไหมฉันเพิ่งรู้ว่ามันเป็นธรรมดาของผู้ชายแบบนี้อยู่ที่ไหนรักมันที่นั่นรักมันด่าไปทำไมเราไม่ไปไม่ได้เหรอเรากำลังจะทำงานทำการก่อร่างสร้างตัวยังไงเล่า เขาเป็นคนยิ้มตลอดกาลเว้นเสียแต่ว่าเมื่อมีชนวนมายุแย่ให้เขาก่อการวิวาทขึ้นเท่านั้นแต่คราวนี้สีหน้าของวิงบอกชัดว่าภายในเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เขาชำเลืองตามองไปบนเรือนแล้วหันกลับมาพูด ไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันอยู่หากเพื่อนของเราเพื่อนของฉันต้องการตัวฉันฉันรู้ว่าถ้ามันไม่จำเป็นคนคนนั้นมิตร เมืองแมนไม่มีวันจะเอ่ยปากไม่ว่ากับเพื่อนหรือเทวดาหน้าไหนทั้งสิ้นเราเคยกินนอนมาด้วยกันร่วมเป็นร่วมตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดมานับครั้งไม่ถ้วนการที่เขาต้องการตัวฉันแปลว่าฉันเป็นความจำเป็นสำหรับเขา งั้นเราก็ไม่ต้องมองหน้ากันอีกเท่านั้น ฉันไม่ได้จากไปตายและฉันคงไม่ได้จากไปนานฉันคงต้องมาที่นี่เร็วนี้แหละทำไมต้อยต้องตัดเป็นตัดตายอย่างไม่อะไรใยดีอย่างนี้เล่าไม่รู้ล่ะฉันว่าอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นไรเป็นกันเมื่อจะไปก็ต้องให้นึกด้วยว่าเราขาดจากกันเมื่อไม่ขาดจากกันก็อย่าไป ปัญหาที่อยู่เบื้องหน้าเขาใหญ่หลวงนักและเขาไม่เคยรักใครจับใจเหมือนรักต้อยไม่มีใครถูกใจเหมือนต้อยไม่มีใครน่ารักเหมือนต้อยไม่มีใครสวยเหมือนต้อยเขาศึกษาคุณงามความดีความขยันขันแข็งไม่หล่อแหลกกับเพศตรงกันข้ามเหมือนผู้หญิงหลายต่อหลายคนที่เขาผ่านมาซ้ำยังเป็นคนมีวิชาความรู้สารพัดที่จะทำมาหากินด้วยตัวเองไม่ต้องง้อใคร ลึกลงไปในหัวใจของเขามีความปวดร้าวยังบอกไม่ถูกเขามองหล่อนคล้ายจะให้ซึ้งลงไปถึงจิตใจของหล่อนว่ามีความจำเป็นอย่างไรครั้นแล้ววิงไกลลาดก็ถามขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สาวคนรักของเขายังไม่เข้าใจเหมือนเดิมว่า มันไม่เป็นการตัดใจง่ายไปหน่อยหรือต้อยฉันแน่ใจอย่างนั้น เขาเหลือบไปทางบนเรือนอีกครั้งหนึ่งแล้วพยักหน้าช้าๆยิ้มของเขามีแต่ความเศร้าหมองแต่เสียงที่พูดก็เหมือนคนตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วเหมือนกัน ความรักฉันมีให้กับต้อยอย่างสุดใจแต่ความรักจะทำให้ฉันกลายเป็นไอ้หน้าตัวเมียไปไม่ได้กับคนเหล่านั้นอยู่ด้วยการล้มลุกคลุกคลานกับพวกนั้นมาตั้งนานแสนนานไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงวิงไกลลาดให้เป็นคนอื่นสำหรับเพื่อนฝูงได้เลยเมื่อต้อยตัดสินใจอย่างนั้นฉันจะพยายามข่มใจแต่เรื่องลืมเธอเห็นจะลืมไม่ได้ เขาไม่ปรารถนาจะให้ความอาลัยเกิดขึ้นยืดเยื้อเรื้อรังเมื่อกล่าวจบเขาหันหลังให้หล่อนเขาไม่ได้เห็นแม้แต่น้อยว่าต้อยปล่อยน้ำตาให้ไหลเป็นทางออกมาแล้วสะบัดหน้ากลับเพื่อซ่อนเสียให้พ้นถ้าหากเขาจะเหลียวกลับมาเห็นเขา เขาได้ก้าวขึ้นบันไดไปช้าๆชีวิตใหม่ตั้งต้นอีกแล้วแต่เปล่าเลยมันไม่ได้ตั้งต้นเหมือนคนอื่นที่จะมอบชีวิตทั้งชีวิตแก่อนาคตด้วยความมุ่งหวังอันรุ่งโรจน์หากแต่มันตั้งต้นด้วยความผิดหวังเสียสิ้น เขามองข้อลำอันบึบบับของเขาแล้วคำนึงถึงว่าความล่ำสันใหญ่โตของมันมันควรจะหมายถึงจิตใจอันแข็งกร้าวด้วยแต่ไหนแต่ไรมาเขาบุกเบิกทางเดินจากอดีตสู่ปัจจุบันด้วยดวงจิตอันแน่วแน่ห้าวหาญไม่เคยย่นย่อกับอุปสรรคหรือการต่อสู้ใดๆเลยทำไมจะต้องมาอาดูลใจให้แก่คนรักและความรักของคนที่ไม่พยายามเข้าใจไม่รู้ถึงสายสัมพันธ์ของมิตรภาพที่เขาเทิดทูนเสียยิ่งกว่าอะไร ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่วิงไกรลาศตัดใจไม่ได้ถ้าเขาจะตัดใจในทางที่เขาเห็นว่ามันถูกและควร จิตใจของเขาเองเต็มไปด้วยการปลอบโยนตัวเองโดยเหตุนั้นเขาจึงหัวเราะล่าแม้มันไม่เต็มเสียงเท่าใดนักก็ตามเพื่อนๆผู้ฉลาดต่างพากันเห็นความพิรุธไปตามๆกัน วิง แสนเรียก นายรู้ไหมเราตกลงกันโดยที่ประชุมเห็นพ้องแล้วจะให้นายระงับการเดินทางไปกับมิตร แล้วใครจะไปแทนเขาเลิกคิ้วอย่างสงสัย ฉันไปเอง ที่ประชุมหาเหวอะไรไม่เห็นได้ความคนมากมันคิดผิดร่วมกันก็ได้นี่ว่าแกคงคิดละสิแม่ต้อยคงทำให้ฉันผะอืดผะอมหรือแสนสุดอาลัยในการที่จะไปกับเขาฉันรู้ว่าแกรักเด็กคนนั้นและเด็กคนนั้นก็รักแก ปลิว ปานทองเอ่ยขึ้นบางวิ่งหันควับไปเล่นงานทันที แล้วมันเกี่ยวอะไรวะแสงกำลังจะแต่งงานไอ้ปลิวมึงกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วฉันก็ว่างไอ้กรดก็ว่างไอ้เตี้ยก็ไปบางปล่อยมันไอ้กรดจะตั้งตัวด้วยดักนกกวักขายดักนกกระยางมาเลี้ยงให้เชื่องสอนนกให้พูดกูไม่เห็นมันจะเป็นล่ำเป็นสันสักอย่างเดียวขอให้คิดดูว่าการที่มิตรเปลี่ยนใจก็เพราะไอ้พวกที่นี่เสือกจารนายให้ฟังว่าฉันเกิดมีความรักความรักชนิดจะตายโหงตายห่ามิตรกำลังต้องการตัวฉันคนคนนี้น่ะเหรอสมองไม่มีคิดเลื่อยเหมือนไอ้ปลิวเว้ยแฝงกูทำไมวะจะว่าอะไรก็ว่าไปดิ ทุกอย่างที่หลุดออกมาลงเป็นความคิดของเขามิต้องใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกการที่เขาต้องการตัวฉันนั่นก็แปลว่าเขาเห็นแล้วฉันเป็นคนที่จะทำให้ผลงานเขาปรากฏด้วยดีแล้วมันเรื่องอะไรจะมาประชุมอะไรกันอีก แล้วต้อยว่าไงวิงแสนถาม นี่นะแสน ผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียเราต้องรู้ว่าเราอยู่ไม่ได้ในโลกนี้คนเดียวผู้หญิงจะเป็นเมียเราต้องเข้าเพื่อนฝูงผัวได้ไม่มีผู้ชายหน้าไหนหรอกที่จะมีความจำเริญถ้าหากว่ามันได้เมียคนหนึ่งแล้วมันเสียเพื่อนฝูงไม่มีเหลือไม่ว่าเลวไม่ว่าดีเฮ้ยอย่าพูดกันดีกว่าแดกเหล้าได้เอาเหล้ามาดีกว่า แสนหันหน้ามาทางมิตร ฉันบอกมิตรแล้วยังไงไม่มีอะไรที่จะลบความตั้งใจมันได้หรอกมันตัดสินใจยังไงก็อย่างนั้นเป็นไอ้นั่นเสมอไป มิตร เมืองแมนนั่งนิ่งไปครู่หนึ่งปล่อยให้แสนรินเหล้าในขวดแจกไปทั่วๆแล้วหันมาทางวิง ฉันวางใจวิงเชื่อเหลือเกินงานที่จะให้วิงช่วยคราวนี้สำเร็จ 100% แน่ มันทำให้ฉันสบายใจมาก งานคราวนี้จะทำให้เรื่องยุ่งยากของฉันหมดไปพร้อมกับที่ฉันก็มีแผนการไปสู่ความรุ่งเรืองความสงบสุขแต่บังเอิญมีเรื่องอื่นมาแทรกแซงเสียก่อนฉันได้รับปากกับคนคนหนึ่งที่เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคนหนึ่งเพื่อนคงไม่รู้ระยะหนึ่งของชีวิตฉันตกอยู่ในที่คับขันยังหมดทางเอาชีวิตรอดทีเดียวแล้วเพื่อนคนนั้นเป็นผู้กู้ชีวิตฉันให้รอดกลับมาพบหน้าเพื่อนฝูงได้ฉันเป็นหนี้ชีวิตคนคนนั้นแม้เขาจะไม่อยู่ในโลกนี้ฉันก็ต้องรับเอาภาระของเขามาเป็นภาระของฉันให้สมกับที่เขาตั้งใจว่าถ้าเขามีชีวิตอยู่เขาจะทำอย่างไรเรื่องราวเหล่านี้เองกลับมาบังหน้าฉันไว้ยิ่งสาวออกไปก็ยิ่งยุ่งมากขึ้นคนอย่างฉันเพื่อนก็รู้แล้วอะไรที่มันยุ่งฉันก็ต้องพยายามสางให้จงได้และนี่เป็นเรื่องพัวพันเกี่ยวกับคนที่กู้ชีวิตฉันไว้ฉันหนีไม่พ้นวิงไปคราวนี้ขอร้องอย่างเดียวอย่าใช้โทสะไม่คิดหน้าคิดหลังมันจะทำให้แผนฉันเสียหมดความล้มเหลวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความยุ่งยากเดือดร้อนก็ไม่มีวันสิ้นสุดวิงสัญญาได้ไหมได้งั้นเป็นได้การวิงเป็นคนรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรเหมือนกันทีนี้เขาหันหน้ามาทางกรด ไอ้ฝีไม้ลายมือทางกลโกงการพนันของเพื่อนยังถนัดอยู่หรือเปล่าฉันซอยไพ่สับไพ่ตัดไพ่ทุกเช้าทุกค่ำส่วนเรื่องเต๋าสารพัดอย่างถนัดช่ำชองฉันเสียแล้วถามทำไมวะเพื่อน ฉันต้องการให้เอาวิชานั้นมาเป็นประโยชน์ในทางนี้เป็นได้การถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าเดินทางไปด้วยกันเสื้อผ้าที่จำเป็นเอาไปเท่านั้นพออย่าให้มากเดี๋ยวไปหาซื้อเอาใหม่เรื่องเงินทองไม่ต้องวิตก อย่าลืมส่งข่าวบ้างนะเพื่อนแสนเตือนหอไม่ลืมหรอก นี่มิตรไม่คิดจะไปเยี่ยมเนิ่นบ้างดอกเหรอปลิวเอ่ยถามเขาสั่นหน้า อย่าไปยุ่งกับแกเลยฉันไม่อยากให้ถ่านไฟเก่ามาลุกสุมอกคนนั้นอีกต่อไปแล้วปล่อยให้แกสบายของแกไปคนเดียวต่อไปดีกว่า ทั้งหมดเลือกการเดินทางด้วยการขึ้นรถเมล์ไปจับรถไฟที่ปราจีนบุรีและเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครในตอนเย็นแล้วเขาแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางขุนพรหมสั่งอาหารมากินในตอนค่ำ มิตรเมืองแมนเปิดเผยแผนการของเขาออกมาให้วิงไกลล่าทราบว่าในฐานะที่วิงเป็นคนมีความชำนาญในเรื่องเครื่องยนต์กลไกอยู่บ้างเขาต้องไปเตร็ดเตร่อยู่ที่วรจักรพยายามตีสนิทพวกนักเลงที่นั่นหรือทุกคนที่เขาเชื่อด้วยสายตาเขาเองว่ามันเป็นนักเลง ระวังที่สุดอย่าให้มีการต่อสู้อย่าให้มีการเกิดการตายเป็นอันขาดงานเราเสียหมด เขาบอกชื่อของคนที่วิงต้องพยายามรู้จัก 2-3 คนเท่าที่เขาได้รู้จักมาจากนายนงมุ่งสุจริต เมื่อถึงตัวการนี้แล้วแกต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะเรียกร้องความไว้วางใจจากคนเหล่านี้เพราะคนพวกนั้นย่อมแสวงหาลูกน้องที่เป็นนักเลงอย่างแกอย่าลืมนะวิงถ้าถูกถามแกต้องบอกว่ามาจากเมืองนักเลงนครสวรรค์ลพบุรีอะไรก็ได้แกเคยติดคุกติดตารางมาแล้วบอกมันให้หมด ถ้ามีโอกาสเราเอาชีวิตมันเลยดีไหมวิงเกิดฉงนอย่าเป็นอันขาดฉันต้องการแค่นายรู้จักชื่อนำหน้าพรรคพวกที่สำคัญคนเหล่านี้เอาไว้ก่อนเพราะรายงานที่วิงจะรายงานให้ฉันได้ทราบเป็นระยะจะทำให้ฉันมองเห็นช่องทางอื่นและบางอย่างอาจปลอดโปร่งขึ้นภายหลังจึงจะบอกได้ว่าฉันจะทำอย่างไรต่อไป แล้วฉันเล่ากรดถาม กรดนายต้องเข้าไปรังสิตกับฉันใช้ความสามารถในเชิงการพนันอย่างสุดความสามารถ มิตร เมืองแมนวางแผนการที่จะเริ่มเป็นฝ่ายบุกหน่วยต่างๆของอำนาจมืดนี้อย่างแยบยลและละเอียดแต่เขาก็ไม่ได้บอกสหายทั้งสองเขาว่าเพราะอะไรเขาต้องรบกับคนกลุ่มนี้ และนับตั้งแต่งานได้ผลการพบปะของวิงกับกรดต้องน้อยลงเป็นลำดับถ้าไม่จำเป็นอย่าพบกันเป็นดีที่สุดส่วนฉันไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะมาพบเสมออีก2 วันกรดต้องย้ายไปจาก hotel นี้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องลำบากหน่อย ข้อนั้นน่ะใหญ่พูดถึงเลยวิงบอก เราเคยมาแล้วทุกอย่างนี่ว่าเรื่องของมิตรทำไมเราตื่นเต้นมากนะไอ้มือเหล็กแข้งเหล็กอะไรนั่นฉันเองอยากเจอมันแล้ว อย่าไปแตะต้องคนนั้นเข้ามันจะทำให้ลู่ทางเราเสีย คืนวันนั้นมิตรนอนที่โรงแรมเดียวกับเกลอของเขาไม่มีใครรู้ว่าในสมองเขามีอะไรบ้างต่างรู้สึกไปตามๆกันว่าเขาครุ่นคิดอย่างเคร่งเครียดตลอดเวลา เช้าวันรุ่งขึ้นเขามอบเงินให้คนทั้งสองก้อนหนึ่งพอที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายและภายหลังเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยเขาก็เดินทางกลับรังสิต มีจดหมายฉบับหนึ่งจากแม่สาวแก้วเขียนด้วยลายมือขยุกขยิกอย่างคนที่ได้รับการศึกษาน้อยมีข้อความสำคัญพอที่จะทำให้เขาตื่นเต้นวางรออยู่ที่พื้นห้องแสดงว่าหล่อนสอดเข้ามาทางด้านล่างสุดของบานประตู